สวัสดีครับพบกับผม ที แอล เอ มีฟุตบอลมาฝากกัน สาม คู่อีกเช่นเคยครับ คู่แรกเป็นคู่ระหว่างบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านรับการมาเยือนของ ปารีสแซงต์แชร์แมงครับ ทั้ง สองทีมนี้เคยพบกันมาแล้วในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ทั้งหมด ห้า นัดหลังสุดเป็นฝ่ายบาเยิร์นเอาชนะได้ถึง สาม เกมแพ้แค่เกมเดียว วันนี้นั้นจากสถิติที่ผมไปเช็คมานั้นบาเยิร์นเป็นต่ออย่างเห็นได้ชัด ด้วยสถิติที่ชนะไปถึง สาม เกมใน สี่ เกมแพ้แค่เกมเดียวนัดออกไปเยือนปารีสแซงต์แชร์แมงนอกบ้านวันนี้ให้ต่อบาเยิร์นมิวนิกครึ่งความลุกครับ ส่วนคู่ที่สอง ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นคู่ระหว่าง เอฟ ซี ปอร์โตเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซี ปอร์โตนั้นถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งทีมในลีก โปรตุเกสวันนี้มาเจอเชลซีช่วงนี้เชลซีถึงจะแพ้นัดล่าสุดแต่ผมไปเช็คสถิติการออกมาเยือนนอกบ้านของเชลซีนั้น พวกเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ห้า นัดหลังสุดของการออกมาเยือนของเชลซีนั้นเสมอ สอง ชนะไปถึง สาม เกม วันนี้ การออกมาเยือนของเชลซีนั้นผมคิดว่าพวกเขาเล่นดีนอกบ้านวันนี้ให้ต่อ เชลซีครึ่งควบลูกครับ ส่วนคู่ที่สามเป็นคู่ระหว่าง พาเจียนีน่าเปิดบ้านรับการมาเยือนของโอลิมปิกอส จากสถิติที่ผมไปเช็คมานั้น การออกมาเยือนนอกบ้านของ โอลิมปิกอสนั้นพวกเขาถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะไปถึง สี่ เกมเสมอแค่เกมเดียว วันนี้การออกมาเล่นนอกบ้านของโอลิมปิกอสนั้นพวกเขาต้องเก็บชัยเพื่อจะกลับไปเล่นในบ้านได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างแน่นอนวันนี้ผมให้ ต่อครึ่งควบลูกโอลิมปิกอสครับ หลังจากจบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผมมาวิเคราะห์ฟุตบอลในครั้งต่อๆไป ขอบคุณครับ